แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่สามสิบนะคะตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งตรงกับวันเสาร์สีม่วงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะมาทำนายดวงรายวันกันอีกแล้วเพื่อเป็นแนวทางนะคะ นำแนวทางดีๆที่ไพ่เขาชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะพี่น้องค่ะนะเอาเป็นแบบนี้กันค่ะมันอาจจะไม่ตรงเป๊ะๆนะคะเพราะว่าเราทำนายดวงโดยรวมนะคะพี่น้องนะนำแนวทางดีๆและแนวทางไม่ดีหรืออย่างไรเอาไปปรับใช้เท่านั้นเองค่ะแล้วก็คิดว่าป้าหมอจะลงคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภพี่น้องรอคอยอยู่นะคะคิดว่าน่าจะวันพรุ่งนี้ก็จะได้รับฟังรับชมกันค่ะและก็ขอขอบคุณนะคะพี่น้องค่ะนะพี่น้องทุกผู้ทุกนามที่อุดหนุนในช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะอ่าด้านใดด้านหนึ่งนะคะขอให้พี่น้องเจริญรุ่งเรืองนะคะเอาเป็นแบบนี้กันค่ะแล้วก็ขอกำลังใจนะคะอยู่เสมอค่ะเกี่ยวกับเรื่องของว่าพี่น้อง นะคะกำลังใจนะคะเป็นสิ่งสำคัญคือเข้ามารับฟังรับชมแล้วขอกำลังใจนะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe นะคะพี่น้องค่ะนะเพื่ออาจจะขอเป็นกำลังใจเป็นค่าครูก็แล้วกันนะคะพี่น้องค่ะนะเอาเป็นแบบนี้กันค่ะเอาละในวันนี้เรามาดูนะคะพี่น้องในแต่ละวันเกิดจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างมาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ดีจังนะคะดีในเรื่องของบริวารนะดีในเรื่องของกิจการนะคะดีในเรื่องของการเงินเงินทุนนะคะมีผู้สนับสนุนเรื่องของเงินทุนมีเครดิตนะคะนี่อย่างนี้ทั้งการงานและการเงินตั้งดีตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะพี่น้องวัน อาทิตย์นะคะอ่าสำหรับราชินีและคิงเหรียญขึ้นนั้นเนี่ยหายห่วงได้เลยค่ะพี่น้องค่ะนะและก็ไพ่ทักเนี่ยดีมากยอดเยี่ยมเลยก็คือหนึ่งเหรียญโตๆความหมายก็คือพี่น้องวันอาทิตย์จะมีโชคมีลาภเข้ามามีเรื่องดีๆนะคะมีเขาเรียกว่าได้อะไรมาแบบฟุกๆไม่เหนื่อยมากนักนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่สิ้นหวังไปก่อนหน้านี้พี่น้องวันอาทิตย์นะกลับมามีความหวังใหม่นะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอาทิตย์ดีจังนะคะไม่พูดมากเจ็บคอนะคะโดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์โอเคค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นเนี่ยดูท่าทางว่าก่อนหน้านี้น่าจะออกเดินทางนะคะออกเดินทางทำกิจทำการนะคะอ่าทำงานอ่า อาจจะออกจากพื้นที่จากบ้านนะคะจากคนรักนี่แล้วก็มีปัญหาว่าเป็นห่วงว่าอย่างนั้นนะคะก็ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วค่ะพี่น้องพี่น้องวันจันทร์ท่านไหนที่ว่างงานอยู่ก็จะมีงานทำแล้วถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ยังคงโชคดีที่มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันจันทร์เป็นอย่างดีนะคะสำหรับจักรพรรดิขึ้นแล้วใครที่เปิดกิจการในวันพรุ่งนี้ นะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะพี่น้องค่ะนะมีข่าวดีด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์และก็ไปทักนะคะเดอะสตาร์นะคะทุกอย่างมาแล้วทุกอย่างมาแล้วสิ่งที่เรา มุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในก่อนหน้านี้พี่น้องวันจันทร์ค่ะเนาะจะได้รับผลดีแล้วนะคะทีละเรื่องทีละเรื่องนะคะด้วยไพ่เดอะสตาร์นะคะไปถึงดวงดาวทุกเรื่องนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ค่ะโอเคค่ะดีค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะ พี่น้องวันอังคารรู้สึกว่าจะประหยัดอดออมนะคะแล้วก็เป็นห่วงในเรื่องของการเงินแต่ว่าจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสี่กองสี่ส่วนได้แล้วนะคะเริ่มขี้เหนียวหวงแหนขึ้นนะคะและก็ถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้คู่กันนะคะระมัดระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะก็ใครที่มี เจ้าค่ะเจ้าของแล้วมีครอบครัวแล้วมีคนรักแล้ว ถ้ามีใครเข้ามาแล้วถูกใจด้วยเว้นระยะห่างนะคะพี่น้องวันอังคารไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราจะมีปัญหาเนาะเพราะว่าไพ่เดวิลขึ้นกับหกถ้วยนั้นเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะพี่น้องส่วนถ้าสมมติว่าเราจะถามว่าเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนการเงินก็ไม่ค่อยที่จะดีนะคะใครที่ ต้องการที่จะได้เงินมาแบบง่ายๆแล้วก็ลงทุนที่มีความเสี่ยง พี่น้องต้องพิจารณานะคะหรือหยุดการลงทุนไว้เลยนะไม่อย่างนั้นแล้วเราจะเดือดร้อนเอาไว้อย่างนั้นทราบพี่น้องวันอังคารนะคะและก็ไปทักนะนี่อย่างนี้ยังไงแล้วเนี่ยพี่น้องวันอังคารก็ยังคงที่จะอยู่ดีนะคะโชคดีในเรื่องของอาหารการกินสุขภาพใครที่ไม่สบายอยู่ก่อนหน้านี้ก็เริ่มที่จะหายแล้วหายป่วยแล้วนะคะสำหรับหนึ่งถ้วยนะคะบางท่านก็อาจจะเจอคนรักเจอคนที่ถูกใจสำหรับไพ่หนึ่งถ้วยกับหกถ้วยนะคะอันนี้ถือว่าในเรื่องของบริวารความรักความสัมพันธ์ดียอดเยี่ยมนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารค่ะโอเคมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะก่อนหน้านี้นิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหว <laughs> นอนนิ่งๆนะคะ <laughs> แล้วก็นอนรอลูกค้าบางท่านก็ลูกค้าห่างหายปรากฏว่าเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้พี่น้องวันพุธกลางวันก็จะมีลูกค้าหมุนเวียนเข้ามาอุดหนุนละค่ะพี่น้องจ๋าเนาะและใครที่นอนรอเงินอยู่ในวันพรุ่งนี้ก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะเก้าเหรียญนั้นถือว่ายอดเงินเป็นเงินสดๆเข้ามาหาพี่น้องวันพุธกลางวันแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะนะทางใดทางหนึ่งอ่าว่าอย่างนั้นนะคะและก็ไพ่ทักนะคะ ไพ่ทักนั้นก็มีความรู้สึกว่าพี่น้อง นะรู้สึกว่าเริ่มมีพลังขึ้นมีความหวังนะคะและก็ลุยงานอ่าเป็นแม่ทัพนี่อย่างนี้สิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องสุขภาพหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะนะทำงานหนักพักผ่อนไม่เพียงพอ นะคะสุขภาพเอ็นก็กระดูกจะไม่โอเคเอานะคะพี่น้องจ๋านะแน่แล้วก็เรื่องอารมณ์นิดหนึ่งนะคะอย่าใจร้อนในวันพรุ่งนี้นะคะเออได้เงินแล้วเราก็สงบได้เลยนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะโอเค มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนนั้นดีมากดีเด่นโชว์ในเรื่องของการงานละนะบางท่านก็อาจจะเริ่มงานใหม่นะคะทำงาน ว่างงานก่อนหน้านี้ก็จะได้งานทำ นะบางท่านก็อาจจะมีโปรเจกต์งานและก็เริ่มใหม่อย่างดีมีพลังนะคะนี่เหมือนเด็กๆเลยนะคะทำงานลุยๆนะมีแรงนะมีไฟนะว่าอย่างนั้นเพราะว่าไพ่ไม้เท้านั้นเป็นธาตุไฟนะคะก็มีไฟนะมีแรงผลักดันนะคะเนี่ยอย่างนี้เลยนะทราบพี่น้องวันพุธกลางคืนนะแล้วก็ไปทักนะเห็นไหมคะมองโลกในแง่ดีขึ้นแล้วก็บางท่านอาจจะออกเดินทาง ทำกิจทำการแล้วก็พักผ่อนไปด้วยในตัวได้ด้วยนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนทักดีค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะอืมมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีดีดีนะคะแน่วันพฤหัสบดีดีดีค่ะ <laughs> โดยเฉพาะเรื่องการเงินนะคะการเงินตั้งดีขึ้นส่วนบริวารครอบครัวนะคะเนี่ยอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือรักสามัคคีนะคะอุดมสมบูรณ์ขึ้นจริงๆด้วยนะคะแล้วก็คิดอ่าน นะอย่างเป็นระบบนะโดยไพ่ The Magician แล้วก็ลางสังหรณ์แม่นๆนะคะพี่น้องวัน พฤหัสบดีค่ะเนาะถือว่าเป็นดวงเปิดเหมือนกันจ้าพี่น้องเนาะแล้วก็คิงราชินีเหรียญความหมายว่าต่อไปนี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองถ้าพี่น้องวันพฤหัสบดีท่านใดท่านหนึ่งฝืดในเรื่องของการเงินตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปการเงินดีขึ้นจริงๆเลยนะคะพี่น้องค่ะเนาะและก็ไพ่ทักว่าไงคะ การงานก็เด่นเห็นไหมคะนี่เนาะราชาไม้เท้ามีโปรเจกต์โครงการในหัวนะคะกิจการที่จะขยับขยายนะคะมีความคิดสร้างสรรค์ในส่วนของการงานแล้วก็นำทัพได้นะคะนำกิจการได้เป็นอย่างดีแล้วบางท่านก็อาจจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยนะคะนี่สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะโชคดีหมดเลยนะคะในวันพรุ่งนี้โอเคค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันศุกร์นั้นก่อนหน้านี้รีรอรีรอนะคะรอโอกาสรอจังหวะนิ่งๆนะคะในทุกเรื่องนะแต่ว่าในวันพรุ่งนี้เริ่มที่จะมีความคิดสร้างสรรค์นะคะมีไอเดียที่จะขยับขยายนะคะอ่ามีช่องทางเข้ามานะคะแต่ยังไงแล้วก็ยังคงที่จะเป็น สมถะสมดุลนะคะนี่เดินทางสายกลางนะคะนี่อย่างนี้เลยเนาะบางท่านนะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะอาจจะ เอ่อเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของศาสนาทำบุญให้ทานปฏิบัติธรรมหาความรู้ใส่ตนเองนะคะหรือไม่ก็อบรมคนอื่นเป็นผู้นำทางสว่างให้กับผู้คนนี้ได้ด้วยนะคะสำหรับสองใบนี้อาชีพก็อาจจะเป็นอาชีพไลฟ์โค้ชนะคะอ่าไลฟ์โค้ชนะคะให้คำแนะนำปรึกษาเป็นอาชีพคุณครูนะคะเป็นคุณหมอเป็นคุณครูแล้วก็เป็นหมอเดอแน่ได้ด้วยนะคะก็คือผู้ให้ แนวทางนะคะผู้แก้ไขปัญหาแนะแนวทางให้กับผู้อื่นนั่นเองค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ก็ถือว่าดีนะคะและก็ไปทักว่าไงคะแน่แต่ยังไงแล้วก็ยังคงที่จะเหน็ดเหนื่อยนะคะเอ่อทำงานด้วย ตัวเองแล้วก็รับผิดชอบนะคะอ่ามีปัญหาอุปสรรคแต่สามารถแก้ไขได้นะคะโดยความมุ่งมั่นตั้งใจและอดทนของพี่น้องวันศุกร์นะคะอ่าและก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะสำหรับสองใบนี้ฉะนั้นพี่น้องวันศุกร์ต่อไปนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันค่ะโอเคค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันเสาร์ดีมากเลยเรื่องการงานเลื่อนเป็นสเต็ปนะคะได้ฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะนะ อาจจะทำยอดขายถึงหน้าหรือได้โบนงโบนัสได้ค่าคอมมิชชั่นมานี่อย่างนี้นะมีเงินเข้ามานะคะขายของดีมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะพี่น้องจ๋านะนี่ก็ถือว่าดีเจรจาเป็นเงินเป็นทองนะคะเจรจาและประสบความสำเร็จคือพี่น้องวันเสาร์ละค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะและก็ไปทักว่ายังไงคะอ่ะบางท่านก็อาจจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแต่เป็นไปในทางที่ดีขึ้นไม่ว่าจะย้ายในที่ทำงานนะคะไม่ว่าจะปรับเปลี่ยนในส่วนของ หน้าที่การงานตำแหน่งงานก็ถือว่าเป็นเป็นแนวทางที่ดีทั้งหมดเลยสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะอ่าโอเคอ่ะไม่ทำนายมากนะดีหมดเลยนะคะทั้งสี่วัยค่ะในวันพรุ่งนี้โอเคค่ะฉะนั้นป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็เฮงๆรวยๆมีโชคมีลาภค่ะ สวัสดีค่ะ